สวัสดีครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันกำลังลงหัวนะครับ ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับใบร่วงนะครับใบร่วงจนจะถึงปลายยอดแล้วนะครับผมเพราะว่ามัน บ่มีน้ำฝนแล้วนะครับผมเพิ่นก็อายุมันเนี่ยก็ย่างเขา เจ็ดแปดเดือนแล้วนะครับผมก็เป็นปกติธรรมชาติของต้นมันนะครับผมใบก็จะร่วงจะร่นลงนะครับตรงนี้นะครับมัน แปลงนี้ก็สูงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับผมสูงถ่วมหัวเลยแหละนะครับผม ใบเพิ่งกำลังร่วงออกมานะครับแต่ว่าลำก็พร้อมจะขยายปีหน้าได้แล้วนี่ครับ คือพี่น้องบางท่านคอมเมนต์เข้ามาถามว่าอายุเจ็ด หกเดือนเจ็ดเดือนนี่สามารถนำไปขยายพันธุ์ในบ่อได้นะครับขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของท่อนพันธุ์ ต้นมันต้นพันธุ์นะครับผมว่าเป็นจังไดตัวนี้ใหญ่นะครับพร้อมปลูกขยายได้นะครับพร้อมปลูกขยายได้อายุ เจ็ดแปดเดือนมันก็ขึ้นอยู่กับ อ่ามอนว่าสิขึ้นอยู่กับอายุอย่างเดียวนะครับขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของลำนะครับผมแม้นอายุหกเดือนเจ็ดเดือนก็สามารถขยายพันธุ์ได้มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นนะครับของต้นมันนะครับเอาไปปลูกก็งามคือกันนะครับบ่จำเป็นต้องแก่คำว่าแก่เนี่ยหมายความว่าต้นพันธุ์มันเฮาเนี่ยใหญ่ นะครับพอดีแล้วหรือว่าบ่พอดีมันต้นน้อยอยู่นะครับก็เลยปล่อยไปให้เพิ่นอ่า เนี่ยครับก็คือใบร่วงลงมานี่นี่นะครับใบร่วงลงมานี่ เห็นบ่ตาเริ่มออกแล้วเนี่ยครับคือพร้อมขยายพันธุ์ได้นะครับผมเนี่ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์นะครับตัวนี้ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับ การบำรุงบำรุงแบบใดบ้างเนี่ยนะครับเพิ่นว่า บำรุงการให้ปุ๋ยเนี่ยช่วงหลังๆช่วง เจ็ดแปด เดือนไปแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ปุ๋ยเนี่ยก็คือให้ปุ๋ยเกล็ด ผสมละลายน้ำฉีด นะครับฉีดใส่ตามโคนเงาได้เลย นะครับฉีดใส่ตามโคนเงา นะฮะ ถ้าฉีดปุ๊บนะครับมันเขาเนี่ยก็จะได้รับธาตุอาหารเลยโดยตรง นะครับบ่ต้องไปใส่สารจับใบบ่ต้องไปใส่หยังนะครับใส่แต่เพิ่นเนี่ยแหละผสมแต่เพิ่นเพียวๆเนี่ยแหละนำมาฉีดได้เลยนะครับเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยไปในตัวนะครับผมอย่างหน่อยๆน้ำยี่สิบลิตรเขาก็ใส่จักสองถึงสามช้อนแกงนะครับสองถึงสามช้อนแกงนะครับ ฉีดพ่นใส่ตามโคนเงาได้เลยนะครับการตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งนะครับ ในช่วงนี้นะครับใบเริ่มร่วงเริ่มร่นแล้วนะครับเฮาบ่ต้องไปตัดแต่งนะครับแค่นะครับเฮา แต่งนิดๆหน่อยๆ ที่มันขวางเฮาที่จะเข้ามาฉีดให้ปุ๋ยแค่นั้นนะครับผมอ่ะคือลักษณะนี้นะครับพอมีใบแน่เฮาก็สามารถฉีดพ่นใส่ได้นะครับอ่ามันก็จะดูดซับดูดซึมไปกินได้นะครับอ่าที่ อายุหกเจ็ดเดือนยังมีใบอยู่นะครับเราก็สามารถฉีดได้ถ้าเราฉีดง่ายเนาะถ้าเราฉีดยากนะครับหรือว่าเพิ่นเริ่มร่วงหล่นเบิดแล้วนะครับเริ่มใบร่วงแล้วเราก็ให้ ในการฉีด ใส่โคนเหงาได้เลยนะครับผมใส่โคนเหงานี่คือผมอ่าถ่ายเบิ่งเนี่ยแหละครับผมกะจี้ใส่โคนเหงาได้เลยนะครับในช่วงนี้มันเข่าหนาแรงเนาะฝนมันบ่มีนะครับฝนบ่มีแล้วเบิดแล้วนะครับมันแห้งดินมันแห้งนะครับแห้งกระด้างแล้วเฮาก็ฉีดใส่ตามโคนเหงาได้เลยนะครับให้ทุกสิบห้ามื้อให้ไปจนกว่าใกล้จะได้ถอนนะครับผมอ่าเฮาสิถอนออกสองเดือนข้างหน้าเฮาก็หยุดไว้นะครับผมเฮาก็จังมาเด็ดยอดนะครับให้มันลงหัวดีนะครับผมอ่าพี่น้องบางท่านเพิ่นว่าใส่สารหยุด อ่าหยุดยอดก็ได้นะครับอ่าตัวนั้น มันบ่ทันใจทอเฮาเด็ดยอดนะครับผมบ่ทันใจทอเฮาเด็ดยอดเพราะว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วบ่มีปัญหานะครับเด็ดยอดแล้วก็ถือว่าเด็ดมือนั่นก็คือหยุดแหละบ่บ่ปงแล้วนะครับผม ตัวนั้นเนาะเพราะว่าใบมันเริ่มร่วงเบิดแล้วนะครับใบรวมเริ่มร่วงจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับอ่าก้านใบเนี่ยเริ่มร่วงเบิดแล้วเหลือแต่ยอดเฮาก็หักยอดเลยนะครับผมเฮ็ดให้มันนี่หย่อนลงมาหัวนะครับให้ลงหัวเต็มที่บำรุงหัวเต็มที่นะครับ ครับผม สูตรนี้ก็บำรุง ต้นบำรุงในช่วงที่ อายุใกล้ๆจะได้ถอนแล้วนะครับ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับมาอธิบายมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ